ครับ
ก่อนอื่นอยากให้พ่อแนะนำตัวสักหน่อยครับผมอาชีพของพ่อครับแล้วก็ประวัติความเป็นมาหมู่บ้านครับผม
ครับผมณัฐศรีสมวรรณครับเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองบัวหมู่13ตำบลขามใหญ่นะครับซึ่ง เป็นพื้นที่ ของโซนที่อยู่ในโซนบนของดงผาหวนนะครับ ความเป็นมาของหมู่บ้านก็ ก่อตั้งมาตั้งแต่พ.ศ. 2524แล้วครับก็แยกโตออกจาก บ้านหนองบักนาวหมู่7ครับซึ่ง เนื่องจากประชากรหลายขึ้นและเพิ่นก็ออกมาอยู่ตามหัวไร่ปลายนานะครับ ก็จะได้เห็นว่าชุมชนบ้านหนองบัวนี่จะบ่ได้เหมือนกับชุมชนหมู่บ้านอื่นปานใดก็คือบ่มีโซนที่มันเป็นชุมชนที่เป็นกลุ่ม
อืม
คือส่วนใหญ่จะอยู่กระจายตามหัวไร่ปลายนาไผมันนะครับจะได้เห็นว่าจาก เริ่มต้นศาลากลางบ้านมาหาที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนี่ก็จะห่างกันอยู่ประมาณ2กิโลกว่าๆครับก็
โอ้ครับผม
ถือว่าเป็นหมู่บ้านกระจายมีประชากร ทั้งหมดนี่ก็670กว่าคนครับครัวเรือนก็200เกือบ300ครัวเรือนซึ่งอยู่จริงครับ
ครับผมครับผมพ่อละอาชีพหลักๆของคนในหมู่บ้านนะครับส่วนมากเขาเป็นหยังกันครับเขาเฮ็ดงานอิหยัง
โดยพื้นที่หลักก็คือมีพื้นที่การเกษตรครับแต่ว่าอาชีพส่วนใหญ่ที่มันเป็นรายได้ของ คนในชุมชนอีหลีก็คือส่วนใหญ่จะเป็นอาชีพรับจ้างครับ
อืม
อาชีพเกษตรกรรมนี่หมายถึงว่าน่าจะเป็นอาชีพเสริม
อืมครับผม
อาชีพรองครับเพราะว่าทุกประมาณ 80% ของจำนวนครัวเรือนที่อยู่ในพื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะมีพื้นที่ทำกินที่เป็นของเจ้าของนะครับก็แต่ว่าโดย บ่แน่ใจว่าเนื่องจาก วิถีชุมชนเดิมที่มันมีทรัพยากรในชุมชนอยู่แล้วมันก็เลย เฮ็ดให้อาชีพด้านการเกษตรเพียงแต่เฮ็ดแต่พอได้กินนะครับ
อืมครับผม
จะบ่ได้เฮ็ดเป็นอาชีพแบบว่าต้องซื้อต้องขายเป็นเศรษฐกิจ ขับเคลื่อนชุมชนนะครับ
ครับผม แล้วในหมู่บ้านเรานี่มันสิมีสินค้าอิหยังเด่นๆบ่ครับของหมู่บ้าน
โตสินค้าหมายถึงโตผลิตภัณฑ์
แม่นครับ
ของชุมชนเองก็ จะบ่มีอิหยังที่เป็นรูปแบบเหมือนว่าโอท็อปอิหยังประมาณนั้น จะบ่มีจะมีแน่ก็ ที่จดเป็นวิสาหกิจชุมชนก็ของแม่ต้อยสาโทซึ่งเฮ็ดพวก เดี๋ยวนี้เป็นพวกกล้วยฉาบพวกหยังประมาณนี้แหละครับที่อยู่ในชุมชนที่เฮ็ดต่อเนื่องมานี่ก็
อืม
น่าจะหลายสิบปีซึ่งอีหลีแล้วเพิ่นจดวิสาหกิจชุมชนอยู่ในเขตหนองบักนาวแต่ว่าโรงงานเพิ่นหม่องผลิตหรือว่ากิจกรรมเพิ่นอีหลีน่ะอยู่ในเขตบ้านหนองบัวนี่ครับ
อืมครับผม ก่อนทางเข้ามาเราสิเห็นป่าหลายเนาะครับพ่อนำหมู่บ้านอยากถามว่าป่าแถวนี้แบบมีความสำคัญจั่งใดกับชุมชนเราบ่ครับ
ป่าจริงๆน่ะป่าในชุมชนในเขตพื้นที่ของบ้านหนองบัวมีอยู่2ป่าครับ
ครับ
ป่าหนึ่งก็คือ เพิ่นเอิ้นว่าป่าดงป่าซ่า ป่าซ่าเก่านะครับซึ่งเฮาพ้นเขตหนองบักนาวเข้ามาเริ่มเข้าเขตหมู่13นี่แหละครับหมายถึงว่าบ้านหนองบัวนี่ ก็จะมีเฮาสังเกตเบิ่งถ้าออกจากหนองบักนาวมาอยู่ขวามือน่ะ จะเป็นป่าชุมชนซึ่งมีพื้นที่40ไร่ครับตามเอกสารเนี่ย40ไร่แล้วก็
ครับผม
ป่าที่ทัดโซนนี่ครับที่เป็นป่าใหญ่ที่เฮาเข้ามานี่ ครับคนละฟาก ทางกับ ที่ทำการนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ ป่าอนุรักษ์ดงป่าฮวนครับซึ่ง เป็นเขตรับผิดชอบของกรมอุทยานเพิ่นนะครับ
อืมครับผม
พื้นที่ตรงนี้ก็ โดยเนื้อที่เต็มของดงป่าฮวนจริงๆนะก็คือ 3,400 ไร่เพิ่นก็ แบ่งเป็นโซนสวนสัตว์ ผมก็บ่แน่ใจว่า น่าจะหลักพันไร่ล่ะครับก็มา วนวิจัย อีกประมาณน่าจะ 700-800 ไร่ครับและที่ส่วนที่เหลือขึ้นมาด้านบนนี่ จะเป็นเขตรับผิดชอบของ อุทยานดงฝ่าหวนนะครับสวนพฤกษศาสตร์ดงฝ่าหวนซึ่งเพิ่นรับผิดชอบโซนนี้ครับน่าจะประมาณจาก 2,000 กว่าไร่เนี่ยก็น่าจะได้ครับ
อืมครับผมพ่อคิดว่าในชุมชนเรานี่แบบมีปัญหาหยังที่อยากได้รับการแก้ไขบ่ครับถ้าแบบมีหน่วยงานรัฐหรือหน่วยงานข้างนอกเขาอยากเข้ามาช่วยคิดว่าปัญหาหยังครับที่อยากได้รับการแก้ไขได้รับความช่วยเหลือ
ปัญหาหมายถึงว่าด้าน
ด้านอาจจะเป็นด้านเกษตรกรรมแบบว่ายังขาดความรู้ในด้านการแบบอยากให้ผลผลิตมันดีหรือแบบด้านสินค้าอย่างที่พ่อว่ากล้วยฉาบหรือสินค้าอิหยังก็ล่ะพ่อเสื่อที่เราปั๊มใบยางนานั่นนะครับ
ครับ โดยถือว่าส่วนหนึ่งที่ โดยอาชีพที่เฮ็ดกันอยู่แล้วส่วนใหญ่เพิ่นก็จะบ่ได้ไป ด้านการเกษตรเพิ่นส่วนใหญ่จะเฮ็ดไร่เฮ็ดนากันเป็นหลักนะครับการปลูกพืชตามฤดูกาล แน่ก็มีแค่นิดๆหน่อยๆเพิ่นบ่ได้เป็นในเรื่องของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอควรนะครับมีเว้าง่ายว่าเฮ็ดเพื่ออยากเพื่อกิน แต่ส่วนหนึ่งที่ มันอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของการสร้างอาชีพของชุมชนก็คือ การที่เฮาอยู่ในพื้นที่ที่มีทรัพยากร ธรรมชาติที่มันค่อนข้างจะหาได้ง่ายในบางช่วงห่วงเวลานะครับ ซึ่งอย่างเช่น เฮาอยู่ติดดงฝ่าหวน ติดห้วยจระแม่จังซี่ครับ ปลาเฮาก็สามารถลง หาน้ำห้วยน้ำหยังก็พอได้นะครับ แต่ทรัพยากรธรรมชาติที่มันมีอยู่นี่มันจะว่าอุดมสมบูรณ์ ก็ถือว่า บ่แม่นมันมีเป็นปฏิทินของชุมชนประมาณว่าการหาอยากหากินนี่ มันก็จะมีในห่วงของแต่ละช่วงฤดูกาลนะครับหมายถึงว่านี่พอพ้นหน้านี้เริ่มเข้าหน้าแล้ง ก็เริ่มแล้วล่ะตอนนี้เพิ่นก็บ่ได้ขึ้นดงขึ้นป่ากันเพิ่นก็จะเริ่ม ลงทง หาปูหา หอยกันจังซี่ล่ะครับ หาปลาหาหยังกันตามห้วยตามห้องไปพออีกจักระยะเวลาหนึ่ง พอประมาณช่วงเดือนกุมภามีนาไปนี่ก็ ของดงของป่าบางอย่างก็เริ่มออกแล้วครับ ไข่มดแดงแมงจีนูน
ครับ
บางกลุ่มมันก็เริ่มออกแล้ว มันจะเป็นปฏิทินหมุนเวียนสำหรับ ชุมชนที่เพิ่นหาอยากหากินฮอดหน้าฝนมาบาดนี้ก็ ของที่มันหลายแน่ที่ค่อนข้างที่ บ่ได้รับการบริหารจัดการที่ ดีพอควรก็คือพวกเห็ดป่าเนี่ยครับ
อืมครับผม
ในห่วงที่มันหลายที่หลายก็คือหลายอีหลีนั่นล่ะ เฮาก็บ่ได้มีการจัดการหรือแปรรูปที่ ออกเป็นผลิตภัณฑ์ขายหรือว่า ถนอมอาหารไว้ถ้ากิน ให้มันได้หรือว่าส่งขายให้มันเพิ่มมูลค่าจังซี่เฮาก็บ่สามารถท่านเฮ็ดได้ในจุดนี้ครับส่วนใหญ่ก็เพิ่งเฮ็ดตามวิถีของไทบ้านนั่นแหละคือหนึ่ง ใส่ฟรีซไว้บางที่เบิ่งแล้ว เฮาบ่ได้ไป เฮ็ดระบบ บ่ได้ดูดสุญญากาศบ่ได้เฮ็ดหยังออกก็มีแต่มัดปากถุงแช่ไว้ซื่อๆบางที่คุณภาพมันก็บ่ได้ พอที่จะเฮ็ดเป็น เก็บไว้ได้นานนั่นแหละครับ
ครับผม
ดังนั้นก็คิดว่าถ้าในแนวคิดของผู้นำอีหลีนะครับมองเห็นว่าส่วนที่มันเป็น อยากให้การบริหารจัดการทรัพยากรที่มันมีอยู่ได้ ดีสูงสุดแน่ก็คือ อยากให้ซอยในเรื่องของการนำเทคโนโลยีต่างๆครับ เพื่อสร้างผลิตภัณฑ์ชุมชน ที่มันบ่ต้องไป ที่มันมีขึ้นให้เห็นนะครับว่าง่ายสรุปก็คือหามันเป็นจำพวกเห็ดจังซี่ ยามมันออกหลายนี่มันก็ล้นตลาดครับ
แม่นครับ
ขายก็บ่มีผู้อยากซื้ออยากกินมันออกข้างนอกก็ราคาก็บ่ดีครับถ้าแม้นว่า เฮาสามารถมาจัดการบริหารทรัพยากรมวลนี้ไว้ช่วงมันหลายเฮาก็มาแปรรูปมันไว้ อาจจะมีการออกแบบแพคเกจจิ้งอิหยังที่มันดีแน่ ดูดสุญญากาศแช่ฟรีซไว้ก่อนหรือส่งออกไปในรูปแบบที่มันเป็นผลิตภัณฑ์แล้วส่งไปในพื้นที่ที่เขาบ่มี มันก็น่าจะซอยให้เป็นรายได้ของชุมชนได้ค่อนข้างจะดีเพราะว่าหนึ่งละขั้นตอนต่างๆมันก็บ่น่าจะยากแห้งนะครับขอแต่ว่าหนึ่งให้มันมีในเรื่องของหลักวิชาการมาซอยเทคโนโลยีต่างๆนะครับก็คิดว่ามันน่าจะ ดีกว่าที่เฮาจะต้องมาแปรรูปในส่วนที่หม่องอื่นทั่วไปมันมีอย่างเช่นเขา เฮาจะเห็นว่าทั้งไรเบอรี่ทั้งหยังเพิ่นมาอัดเป็นเหลี่ยมเป็นกล่องน่ะไปทางไหนก็พอแล้วครับซุมื้อนี้ซึ่งขั้นตอนม้วนหมู่นั้นมันก็ ถือว่าเฮาก็แค่มาเฮ็ดให้มันอันนี้แน่แต่ว่าอีเวียมันมีทั่วไปแต่ว่าของของเฮาที่มันเก็บปัญหาได้ในชุมชนที่มันล้นในบางเทื่อเนี่ยก็อยากให้ มาบริหารจัดการให้มันค่อนข้างจะเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับก็คิดว่า หากมีหน่วยงานใดหรือว่ามี องค์กรใดที่พอจะ มาซอยได้ด้านนี้ก็อยากให้ซอยด้านนี้ครับ
อืมครับผมนั่นก็คือปัญหาแล้วก็
ครับ
สิ่งต้องการคือแนวคิดองค์ความรู้นวัตกรรมเนาะครับที่อยากมาพัฒนาสินค้าในชุมชน
ครับผม
ครับผมพ่อคำถามถัดไปครับแล้วในหมู่บ้านเรานี่มันมีแบบประเพณีกิจกรรมอิหยังประจำหมู่บ้านบ่ครับที่สำคัญๆ
ที่จริง เนื่องจากว่าสภาพสังคมมันเปลี่ยนไปแล้วก็ ความเป็นเมืองมันหนาแน่นขึ้นครับ เมื่อก่อนนี่เฮาก็จะค่อนข้างจะเฮ็ดตามฮีต12ของ14ว่าง่ายว่า เฮ็ดตามฮีตไว้ให้หลายที่สุดเพราะเนื่องจากเฮาเป็นชุมชนดั้งเดิมแล้วครับ เมื่อก่อนทั้งบุญ กลุ่มเขาบุญเขาจีบุญ พระเวทบุญบั้งไฟนี่เฮาก็เฮ็ดกันตลอดครับเนื่องจากว่าหลังมาเนื่องจากว่าสภาพสังคมมันก็เริ่มเปลี่ยนไป แล้วก็อีกในหนึ่งในเรื่องของข้อกฎหมายบางอย่างมันก็เฮ็ดให้ประเพณีวัฒนธรรมบางอย่างมันก็ สูญหายไปนำครับอย่างเช่นบุญบั้งไฟจังซี่
อืมครับผม
บ่สามารถเฮ็ดได้แล้วตอนนี้
ทำไมครับ
เนื่องจากว่า มันเป็นเส้นทางของสายการบิน
อ๋อครับผม
แล้วก็อีกในหนึ่งก็คือชุมชนเริ่มหนาแน่นขึ้น การจุดบั้งไฟเนี่ยมันก็ก่อให้เกิดอันตรายต่อทรัพย์สินของพี่น้องเฮานะครับเฮาก็เลย ปรับเปลี่ยน บางปีเพิ่นอาจซื้ออันละ4 บาท5 บาทมาแห่ปูตามาถวยปูตาน่ะแล้วเพิ่นเอิ้นครับ แต่จริงๆแล้ว ของชุมชนนี่ก็ยังหลักๆก็ยังมีอยู่ในเรื่องของบุญตามประเพณีก็คือตามฮีต12ของ14เพิ่นนั่นล่ะ อาจจะบ่ได้มีบุญเข้ากรรมบุญเดือนหลายเพิ่นเอิ้นบุญเข้ากรรมเนาะ
ครับ
บุญเดือน2ก็บุญคุณล้านบ่บุญเขาจีแล้วก็บุญเดือน3บุญเขาจีเดือน4บุญพระเวท
ครับ
อันนี้บุญเขาจีกับบุญคุณล้านนี่คือหมู่บ้านเฮายังเฮ็ดอยู่ นี่แหละครับ ทุกเสาร์ที่2ของเดือนมกราคมซึ่งประมาณกับช่วงห่วงวันเด็กนั่นล่ะเฮาจะเฮ็ดบุญกลุ่มเขาใหญ่กันทุกปีถือเป็นการ เฮ็ดบุญบ้านนำนะครับให้พี่น้องทำบุญตักบาตรแล้วก็เฮ็ดกิจกรรมของให้กับเด็กน้อยนำเป็นกิจกรรมวันเด็กครับ บุญม่วนบุญคุณล้านบุญเขาจีบุญเดือนสี่บุญพระเวทเนี่ยก็ยังเฮ็ดต่อเนื่องอยู่ก็อาจจะขาดหายไปนี่สงกรานต์ก็ยังมีครับก็มีกิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุขาดหายไปก็แค่ บุญบั้งไฟนะครับนอกนั้นเพิ่นก็ มันเป็นประเพณีทางศาสนาควบไปนำมันก็จะได้เฮ็ดต่อเนื่องอย่างเข้าพรรษาอย่างบุญต่างๆที่มันเกี่ยวกับศาสนาเพิ่นก็ยังสืบอาจจะหายไปในห่วงบางเดือนก็คือบุญบั้งไฟที่ผมว่านะครับ
ครับผมครับผมคำถามต่อไปครับพ่อพ่อคิดว่าเด็กน้อยลูกหลานในชุมชนเรานี่มีโอกาสเข้าถึงการศึกษามากหรือน้อยส่ำใดครับสำหรับลูกหลานในชุมชนเรา
ถ้าเว้าถึงว่าการเข้าถึงนี่ มันเข้าถึงได้ 100% แต่การที่จะไปต่อได้นะมันก็ยังมีโอกาสคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วค่อนข้างจะต่ำครับสำหรับ ยังพ้นเกณฑ์การขั้นศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับยัง
ครับ
จบม.3 แล้วก็ประมาณ 50-50 ที่บ่ไปต่อนะครับของเด็กน้อยในชุมชนเฮา
ครับผมเหตุผลของลูกหลานที่บ่ไปต่อนั้นมีประมาณแหน่ใดแหน่ครับ
หนึ่ง ความบ่ใฝ่นี่ก็ค่อนข้างจะเป็นเหตุหนึ่งที่เฮ็ดให้เด็กน้อยกลุ่มนี้บ่ไปต่อ
อืม
ครับอีกในหนึ่งก็คือความบ่สถานศึกษาเนี่ยมันบ่ค่อยอยู่ไกลปานใดมันก็เลย หมู่พวกบ่ค่อย เต่ากันไปมันก็เลยบ่มีแรงจูงใจของเด็กน้อยกลุ่มที่มันบ่ใฝ่อยู่แล้วนั่นแต่ถือว่าการศึกษาในขั้นพื้นฐานในชุมชนนี่ถือว่า ก็ค่อนข้าง จะดีในระดับหนึ่งอยู่ตามที่สังเกตเบิ่ง ถ้ายังอยู่ในห่วงขั้นนี้ก็ถือว่าเด็กน้อยเยาวชนยังถือว่า พอบอกกันได้อยู่ครับ มันมีบางห่วงบางรุ่นที่ ระยะม.2 ม.3 ค่อนข้างจะ เอากันยากแน่
ครับ
ครับแต่ว่ารุ่นหลังๆมานี่ 2-3 รุ่นที่อยู่โรงเรียนอยู่ขนาดนี้ก็คือ พ่อเว้าง่ายว่าพ่อเว้ากันได้พ่อคุ้มกันได้อยู่ครับ
ครับผม
แม่นเกเรแน่กับบ่กี่คนก็ ยังเข้าสู่ระบบการศึกษาอยู่คือบ่หลุดออกไปเลยนะครับ
ครับ
เนื่องจากว่าผมก็เป็นกรรมการสถานศึกษาอยู่กับทางโรงเรียน ที่เป็นขยายโอกาสอยู่ทางโรงเรียนประชาสามัคคีหนองบักนาวนะครับ ก็เลยพ่อได้ฮู้ ในเรื่องของกลุ่ม เด็กน้อยที่อยู่ในกระบวนการการศึกษาอยู่ที่ไปต่อน่ะหมายถึงว่าเขาใฝ่อยู่แล้ว ครับ ก็ เนื่องจากว่าเด็กน้อยในชุมชนมันก็บ่ค่อยมีหลายปานใดดอกครับ
ครับผม
ผู้ไปต่อก็ค่อนข้างที่จะ คือเขาเจ้าใส่ใจนั่นล่ะเขาเจ้าถึงไปต่อ ครับถัดไปนี่ก็ น่าจะมีอยู่คนหนึ่งบ้างที่ น่าจะอยู่ปี 4แล้วล่ะ
อืมครับผม
ครับที่เพิ่นอยู่สาย เรียนคอมพิวเตอร์ก็น่าอยู่ราชภัฏนั่นแหละ
อืมครับผมก็คืออันเด็กในหมู่บ้านอาจจะขาดแรงจูงใจในการเรียนต่อเนาะครับหรือบางทีก็บ่มีหมู่ไป
ครับ
องค์ประกอบอื่นก็อาจจะเรื่องทรัพยากรทางบ้านแหล่งทุนอะไร
ครับเรื่องเศรษฐกิจเรื่องหยังก็อาจมีส่วนในบางส่วนนะครับแต่ส่วนใหญ่ถ้าแต่เด็กน้อยที่เขาใฝ่จังซี่พ่อแม่ก็ค่อนข้างจะส่งเสริมกันอยู่นั่นนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่บ่ไปต่อนึงก็อาจจะมองแต่ตัวเด็กน้อยเองอาจจะมองในเรื่องของเศรษฐกิจของครอบครัว ในบางส่วนเจ้าของก็บ่ใฝ่แน่ประมาณนั้นนะครับ
ครับผม ครับ
ที่ไป
ครับผู้ใหญ่บ้านคิดว่าเทคโนโลยี จะมีบทบาทยังไงนะครับในชุมชนของเราอะครับเทคโนโลยีคิดว่าเข้ามาแล้วมีบทบาทอย่างไรในชุมชน ครับผม
คือทุก องค์กรนะเนาะ ไม่ว่าจะ เป็นเรื่องของหน่วยงานหรือว่าในชีวิตประจำวันเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยมัน ยังไงมันก็มีความสำคัญอยู่แล้วล่ะ เพราะถ้าจะให้หยุดอยู่ที่เดิม <laughs> ใช้วัวใช้ควายเมื่อก่อนมันก็ไม่ใช่เลยเรื่องทั้งเรื่อง ยานยนต์เรื่องเทคโนโลยีในด้านการศึกษาอะไรพวกนี้ยังไงมันก็ต้องเป็นเรื่องของการใช้เทคโนโลยีเรื่องอาชีพต่างๆการค้าการขายต่างๆเดี๋ยวนี้มันมีช่องทางทั้งทางออนไลน์ทั้งพวกนี้ดังนั้นไอ้เรื่องเทคโนโลยีถามว่ามีความสำคัญไหมมันสำคัญกับ
ครับผม อืม
ทุกกลุ่มคน
ครับ
ในห้วง สมัยนี้นะครับ
ผู้ใหญ่บ้านมีข้อคิด ที่จะพูดให้กับ ทุกๆคนได้ฟังไหมครับเกี่ยวกับการเป็นผู้ใหญ่บ้านที่แบบการเป็นผู้นำคนในชุมชนครับเผื่อว่า คนที่เขาอยากเอาเป็นเยี่ยงอย่างอยากจะแบบ ตามอะไรอย่างงี้ครับ
ที่จริงผมก็เป็นผู้นำชุมชนก็คือเป็นผู้ใหญ่บ้านมาตั้งแต่อายุ38ปี ตอนนี้ก็54ก็คือระยะเวลาก็ เกือบ20ปีที่ดำรงตำแหน่งอยู่ สิ่งที่มันเป็น บทบาทหน้าที่จริงๆที่เราต้องทำตามหน้าที่ ตามกรอบ ของกฎหมายก็อีกส่วนหนึ่งแต่บางสิ่งบางอย่างที่เราต้องอยู่กับชุมชนทำตามบริบทชุมชนบางทีเราก็ไม่ได้ใช้ข้อกฎหมายทั้งหมดอย่างเรื่องการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทต่างๆบางส่วนที่มันเป็นคดีอาญาที่มัน ก้ำกึ่งระหว่างยอมความได้กับยอมความไม่ได้ถ้าเอากฎหมายจริงๆมันก็คือต้องส่ง แต่เราก็ต้องให้มันจบภายในชุมชนเพื่อการอยู่ร่วมของคนในชุมชนก็คือการเป็นผู้นำมันต้องมองให้ครอบคลุมทุกบริบท
ครับ
ของชุมชนในทั้งการดูแล คนในพื้นที่ การเอาใจใส่การใช้ข้อกฎหมายต่างๆที่ต้อง มีบ้าง ในบางครั้งบางโอกาสแต่เราก็พยายาม
ครับ
ก็โดยหน้าที่ของเราก็เหมือนกับเป็น คนที่ต้องคอยดูแลหมู่บ้านเป็นพ่อของบ้านของเรือนน่ะ
ครับผม
ยังไงส่วนหนึ่งที่ทำยังไงให้คนในบ้านในเรือนของเราเนี่ย ไม่รู้สึกว่าต้องเดือดร้อนหรือ มีปัญหาเราก็ต้องช่วยแก้นะครับเพราะ
ครับ
ส่วนนี้ก็คือต้องเป็นหัวใจหลักของการเป็นผู้นำชุมชนครับ
โอเคครับผมก็ คำถามก็หมดแล้วนะครับก็อยากจะขอบคุณผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับแล้วก็
ครับ
ก็รบกวนที่
ยินดีครับ
เข้ามาอยู่นี่นะครับก็ขอบคุณครับผม
ครับยินดีครับ
ก็ เดี๋ยวเราไปชมฟุตเทจกันนะครับ